โดน
โดนคู่
โดนคู่เปล่าอะแต่เรากลางตัวเลยเราซัดอะ โอ้ โอ้
ไม่ไหนโฟเลย
ฮะ
ไม่ไหนโฟ
อืมไม่โพแหละ โอ้โห
ตายไหม
เฮ้ยสายย่อน ไม่โดนนี่
โดนดิ
เราก็บางอย่างเราอะ
เฮีย หันออกสาย
เอาปลา
ก็สายย่อนยวบเลยอะ
ครบอาทิตย์แล้วเนี่ย
ฮะ เออ แต่เวียงยิงลูกเป๋เลยเห็น
กำลัง
ถ้าพี่ไม่วงมาบอกปลาเพาะปลาอะไรพวกผมไม่รู้จัก
แต่ก็รู้ว่ามันไม่ใช่มันรู้ว่ามันแปลกอยู่
ใช่หรือว่ามันแปลกแล้วก็มองว่ามันเหมือนเทโพแต่ก็ไม่ใช่เทโพเพราะมันไม่มีจุดมันไม่มีไอ้ผู้ดำ
ขนาด สามโล โดน
โดนคู่
โดนคู่เปล่าอะแต่เรากลางตัวเลยเราซัดอะ มอสดึงโดนเปล่า
มันไม่โดน ไม่โดนนะ
มึงก็ดึงมึงดิ
ไม่โดนไม่โดนคนเดียว เอาแล้ว
โอ้ยโทษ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 ปืนเกือบล่วง
ดีนะคว้าทัน
เฮ้ยเข้าในเปล่า ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า มีคนซ้ำแล้ว โอ้
กำลังกดโทรศัพท์เลย
ขึ้นอย่างนี้ถ้าไม่ตายก็
อืม
ไม่ตายก็รอดเนี่ย ไม่มันกึดกึดวะโดนคอวะ
กึดกึด
อืม
คือแล้วหันข้างให้ด้วย
โดนคอเพราะว่า
โดนตั้งแต่ห้างยังไม่จุ้งยังไม่หลุดเลยยังไม่
เหมือนแง่งมันบาดสายกึกกักกึกกักอะ เหมือนแง่งมันถูสายอะ
มาได้ปะ
อ๋อโดนข้างเว้ย ก็ให้ข้างนั้นน่ะก็ต้องยิงเออ
ข้าง ข้าง
โอ้โห หลัง
โดนแล้ว
โดนแล้ว เสียงดังบึ้บ อันนี้มันมือซ้ำในตำนานนี่ว่ะ <laughs> ยิ้มหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ โอ้ถ้า ซ้ำเขา เขากลางตัวเหมือนกันนะ
โอ้ยนาเข้าหัวเลย
เออเราเข้าคอเห็นไหมพอเรารู้สึกเลยว่าเงี้ยงมันบาดสายกึกกักกึกกักกึกกัก
ขึ้นอย่างนี้
สี่โลแปด ทำไมกูปลาหลังเขียวอะมด
จับหัวอู้ เอ้ยจับลูกดอกจับลูกดอก
ปลากูหลังเขียวเฉยเลย
ปลาบ่อ
ปลาคองหางเหลืองเห็นไหมล่ะ
ปลาคอง
ปลาคอง โอ้โห กันคอ เนี่ยหางเหลืองหลังเขียวปลาคอง
คีบเคิร์ฟสวย
หันยังสวยอ่ะ
คีบเคิร์ฟสวยไม่มีไม่มียูไม่มีอะไรเลย
อืม
ปลาคอปลาบ้า
ปลา
โอ้นี่เขาก็ลูกสั้นห้ามิล ไอ้อู่มีออเดอร์เปล่า
ฮะเต็มแล้วครับ
<laughs>
พี่ใครบอก
เอาไปเลย เอาไปละ เอาไปกิน สี่โลกว่าตัวนี้ไม่ถึงห้าหรอก
ขอบคุณครับ
เออ
เอาพี่นี่ เดี๋ยวให้ดู
ขึ้นอย่างนี้
ขึ้นอย่างนี้รอดต้องกี่ตัวขึ้นอย่างเงี้ย รอดประจำ
โอ้อย่างนั้นผมไอ้นี่มันเป็นคุยกันเนี่ย
สี่โลสอง
กำลังกิน
โอ้โห โอ้โห บิดขวา
บิดเลยไปเลย
โอ้ ห่างเรื่องเหมือนกัน เห็นตัวปะ
ไม่เห็น
โอ้ เห็นห่างเรื่องเลยหันบิดเลยป่าเลย
แต่ห้างเรื่องมันเราข้างบนจะเป็นสีชมพู
เหรอ
ไอ้ตัวเนี้ยกี้เพิ่มห้างเรื่องเลย
แล้วนี่วะมันคนละสงมึงดูห่างกันรู้ของกูห่างแหลมเปียบ
นี่ชมพูแล้ว
ไอ้นี่มันขึ้นมาเรื่องมาเลย
นี่ก็เรื่อง
เออ
แต่ซึมดอก
แต่ห่างมันกุดใช่ไหมแล้ว
ไอ้นี่ปลาวัดเนี่ยห้าง
สี สีเปลี่ยน
ห้างห้างกุดเนี่ย
อ้าวพูดปลาวัดดิ
<laughs>
นี่ป่าป่ามันต้องสมบูรณ์อย่างนี้
โอ้โหาม เออเรายิงข้ามเลย เฮ้ยเชิงทั้งคู่ เชิง
จะหลุดเหรอ
สองคน
ของเยอะ
เดี๋ยว แพ้ชักสั้นซะแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยดอกเดียวเว้ย
โดนดอกเดียวเชิงคนหนึ่งคอคนหนึ่ง
ทำไหมเนี่ย
สามดิมิน
ทำโดนอ่ะ
ต้มโดนแต่ไม่รู้ว่า ตรงไหน
สวยจริง
อือหือ เรายังแรงเกินไป ข้ามหลังเลยสามโล อ้าวตรงตัวเชิงขาดไปแล้ว ของ
ไม่ได้ยิงด้วย
ของต้อมมาขาดไปแล้วเอ้ยไม่ขาดไป ดอกเชิงท่อนไปแล้ว ให้ตะกักทำให้ตะกักทำบนโลกเลย
โดนอะไรนะตอม
อ่าแล้วเชื่อมาไงอ่ะ มาพัน
ไอ้มาผมยิงไฟมา
อ๋อ
แต่พอตอนผมยิงมาสะดุ้งแล้ว โดนไปแล้ว
เอายิงคาด
ดอกผมอยู่
คาดดอกเดียวหรือคาดสองดอก
พันดอกเดียวคนติดเชิงอ่ะ
อันนี้ดอกเนี้ย เนี่ย สองดอก
เห็นจะทำอะไรไม่ได้นะ
ไอ้กลางตัวนะดอกสาม
พูดโทรศัพท์อยู่ อยู่ไม่น่าขึ้นสะพานเลยอ่ะ
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้สองดอก
เดินออกไป
ตัดเลยเฮ้ยมีดดีป่ะ
ตรงนี้แหละ
ไม่ต้องสั้นมือไม่ต้องสั้น
ตรงนี้แหละสำคัญ
นี่มันไป นี่มันไปทางไหนมึงเนี่ย
อยู่แถวนี้แหละ
ครับเลย
ใครโดดนะต้อมโดดเหรอ
โดนต้อมโดนคนหนึ่งก็ตะกักสองคนแหละ
ไม่รู้ มันซ้ำไหนออกไหนกันวะเนี่ย
สามกลางตัวของเจี๊ยบอะ
ไปไหนไม่รู้แล้วตัดตรงนี้แล้วไม่ไปไหนก็ใคร
นี่นี่ดอกใช่ไหม
<laughs> ของเที่ยว นี่แผนกแผนก แผนกแจม
ลุงเยอะ ไม่รู้
โดนเยอะ โดนเยอะละ
รีดที่พันนะโดนเยอะ
ไม่รู้ โดนทั้งหมด
รีดที่พันเข้าไปอะโดนเยอะ รอมาครึ่งวันโทรศัพท์แป๊บเดียว
โอ้มันมัดให้สำเร็จเลยเว้ยเออมัดได้ยังไงวะ ปลามันควง
โดนดอกเดียวดอกซ้ำ
นั่นแหละ เดี๋ยวลอง ลองดอกเดียวแค่
ดอกเชิงไปไหนอ่ะ
นอกเชิงน่าจะขาด
คาดไปเลย แล้วลูกดอกตะกักที่ไหนอ่ะ อืม ปลดเลยปลดเลยปลดเลยปลดหัวนี้ อือหือ รอดอีก นี่ นี่ ปืนใครมันดังๆปืนต้อมอ่ะ อืม ยังไงกันล่ะเนี่ย โอ้ เอา เอาเหรอ
ไล่สวยจัด
จะ จะทันเหรอ
ต้องตัว ต้องตัวท่าเดียวกันเลย
นี่เห็นมาสองตัวเผื่อโดนตัวใดตัวหนึ่ง
สายเขียวสายเขียวของใครอะ มอเตอร์ดุกเหรอ
โดน
ไอ้โผไอ้โผไอ้โผ
ยับเลย
เอา
เออว่ะ เปลี่ยนยังอ่ะ เออปลาขึ้นในนั่นเลยใส่นะ
ไอ้โพจริง ไม่โดนโอ้ยกเลยรู้เรื่อง
ใส่ใส่ปลายปืนเลย
โคตรหม่านอะ ทีเดียวรู้เรื่อง
ปลาใส่ปลายปืนอยู่เลยไปไม่ทัน
มันจะลูกโดนเหรอ
พี่ดุก
เข้าอะลงที่ล่างประจำ
พี่ดุกเรียนลงที่หลังเหรอ
แล้วมันขึ้นเห็นตัวปะ เห็นปะ ไม่มันเห็นตัวเขาไหมหรือเขาเห็นตัวกัน
เขายืนอยู่พอดีทำไมคือมันนั่ง เลยชัด
อ๋อเห็นตัวเหมือนกันเนี่ย
อ๋อพี่ดุกไปที่หลังเลย
เขายืนเขายืน
เขากะว่าปลายปืนนึกใส่ก่อนเขา
ไปที่ล่างเขารู้ประจำแล้วเข้าอะ
นี่จ้ะ ไอ้นี่ไงพอปลาพอปลาพริกไง
ใหญ่ไหม
ปลาพริกไง
สี่โลกว่า
โอ้ด้วยนี่
บ้านนี่จะยุดทำไมล่ะได้เลย
นะคุณขาไม่โดนยังไง
อ้าวพ่อไหมนี่เดี๋ยวได้ตอนนี้บ้านอยู่ไกลไงเดี๋ยวมานะ
เดี๋ยวมาดูกัน
สี่โลไม่ถึงอ่ะ ใกล้เคียงสี่โล กำลังกินเลย
ลงก้อนพี่ดุกเลยนะ
เงาดึกเกิน
ผมว่า หน้าเขื่อนจะมันกว่า
ตายลัง ตายลัง
ว่าหน้าเขื่อนจะมันกว่า
เป็นบางวัน
เขื่อนนะนะ
ใกล้
ฮะ
รองเท้าไม่ดีว่ะ
เหมือนกันเลย เออดูนะนุ่ยยังลงอย่างจะกลับเลยวะ
ใช่ที่ผมไปที่ผมลงปลามันสุดร่องนู้นจะแตก
ให้ให้มันมาสักทีเถอะ
เออจะได้รู้ไง
จะได้รู้ แล้วก็เขียนป้ายไว้เลยทุกสะพานนะ ห้ามบุคคลอันตรายขึ้น
โอ้ยโดนแล้วดอยใครโดนถือกระบอกดีๆถือ
เดี๋ยวจะใส่ไป
กระดุ้งเลยน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแหละตื้อไปงั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วปลามันออก ปลาเดินหน้า
ป่าเดินหน้าเห็นแล้ว
ยังอยู่เปล่า
อยู่สิ
อยู่ดิตรวจน้ำเปล่า
ปล่อยมันมันอยู่อย่างนี้แหละอย่าให้มันดันเข้าเขื่อนนะ ถ้ามันเบารีบสาวนะเพราะมันจะเข้าเขื่อน ถ้ามันออกให้มันออกไป
ตรงหน้าเลยจริง สู้ไว้หน่อย
ปล่อยมันปล่อยมันระวังถุงมือจะพัน เฮ้ยปืนไอ้เอ็มมีนี่หว่าเนี่ย ใส่เบอร์อะไร โดนหลังเนี่ย น่าจะโดนหลังไปโดนเข้ากอซะแล้วเฮ้ย
เขาล่างมั้ง
ไม่มันเข้า เข้าท่อนห่างดิ ขึ้นน้ำละ
นู่นเลยไปนู่นเลย
เข้าห่างเข้าห่าง ดึงเลยดึงเลยเดี๋ยวให้มันเผิน
ไล่ไล่น้ำมือเลย
เออ สกีแล้ว
ไปถึงนู้นหรอมั้ง
สกีแล้วไม่ใหญ่นี่หว่า
เดี๋ยวให้ใกล้ๆเลย
เตือไว้เตือไว้เตือไว้มันสกีแล้ว
พร้อมเลยพวกยิงสู้เหมือนกัน นี่
ต่ำ งั้นเอามันนิดหน่อยถ้าหลุดหลุดแล้ว พี่ลอยรอใกล้ๆเลย ถ้าหลุดหลุดแล้ว พี่พี่ลอยไม่ต้องเดินหนีพี่ลอยเดินเข้ามาเสานี้เอาเลย มีหลังด้วยวะมีหลังเออโดน
โดนแล้วโดนแล้ว
มาเอาขึ้นตรงนี้ เอาสายมานี่ เอาสายมาดึงตรงๆเอาสายมาดึงตรงๆ
เอาใช่นะไปนะ มีหกเจ็ดเลย
ฮัลโหล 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 สวย นี่มินหลังใช่ไหมเนี่ยนี่
เนี่ยหน่อยเดียว
ถึงว่ามันออกหลังมันกดหน้าดู งามเลยยังไม่มืดเลย
ผมยิงข้ามเห็นแล้วก็ผมไปข้ามอยู่แล้ว
ผมยิงตามที่หลัง
ผมยิงไม่ทัน เพราะยิงมันข้าม
ไอ้ดอกที่โดนน่ะเด้งบื้อ
เด้งเลย
เด้งบื้อแล้ว
เห็นน้ำกระเด้งเลย
มายังไวเลยนะ
ตัวใครนะ
ไอ้สิบยิงไม่โดน
กูยังว่าสี่ห้าโลน่ะ
หัวบานแตกไหมฮะ
<laughs> นี่ปากคลอง
ใครโดนนะ
เนี่ย เจิมปืนเลย เจิมปืนเจิมเขาเจิมยกยิงเขาเนี่ย
เหลือเลยสิ
เหลืออยู่เดินหน้าดันอย่างเงี้ย ปูโดนแล้วก็ยังไม่จมเลยดิฟกระดุ้งหรือว่าหันไปกระดุ้งแล้ว
โดนโดนล่าง
โดนห่าง หลังนั้นลุกซ้ำ อ่ะเขาชักเท่าไหร่ยกยกยิงเขาชักแค่นั้นเหรอสี่สิบ ห้าสิบ
ห้าห้า
ห้าห้าเลยนะ
ห้าสาม
ฮะ
ผมทำเอง
ห้าสามเหรอ กระทัดรัดดีเว้ยถ้าชักสั้นๆอย่างเงี้ยมันใส่ยางใหญ่ได้ พอใส่ยางใหญ่ได้ ถ้าชักยาวมันจะสะบัด
นู่นนะตามไหม ตามมาไหม โอ้โหลูกปลาเลย
เขาได้ปลา
โอ้ลูกปลา
เฮ้ยดูมันถ่ายกับปืนก็ว่าสี่โล
ไข่ข้อยว่า
เออ
โอ้ว่าคอมเมนต์ว่าผมบอกลูกปลาและเลยว่ากู
เออมึงกูได้ยินแล้วว่าเห็นแล้วลูกปลา <laughs> โอ้เฮ้ยน่าเกลียดจังวะ
ไปถึงไปถึงเอาหลังขึ้นปืนเลย บอกนี่มึงยิงปลาบางข้ามมาในนี้มาอันนี้เลยวะเนี่ย
เออนี่บางบางสามมันก็จะบอกปลาคลองไง
เอาปลาบางซ่ามา ไปมาเมื่อวัน
หุ่นเดียวกับบางสามเลยอะหลังเขียวอะหอยเอ้อูเนี่ย ไอ้นี่หลังแดงหลังหลังเทา
นี่ของใครเนี่ย ดีอ่ะ
นี่ไง
ฮะ
เขาเจิมปืนเขาเนี่ย เนี่ยเนี่ยอันเล็กอันเล็กเขาเนี่ย
ทำมาไหมหรือว่าซื้อไหม
ทำเอง
ทำเองเหรอ
โอ้ยที่หลังพวกเราไม่ต้องซื้อแล้ว
เอ้ยมึงทำเองเหรอหรือว่าซื้อมาประกอบ
ทำเอง
เออเอาอีกแล้ว
เอาจริงๆถ้าถ้าซื้อมันจะเป็นสภาพนี้เลยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นเส้นๆอย่างนี้เลยข้างๆเนี่ย
ซื้อมาประกอบไปแหละหรือหรือเดินเองหมดเลย
ทำเองหมดเลย
เดินด้ามนี้อ๋อ
เออมึงก็มีฝีมือ
แต่มันพวกอะไรเกอร์
ใช้งาน
มันเหนียว
ใช้งานได้
มึงถ้ากินปลานะไม่ต้องช่วยหรอก ให้มันกินปลาอย่างเดียว
ก็เหมือนของตะของตะดุกวันนี้ก็ต่อแล้วต่ออีก
โอ้
ไอ้อู่แม่ง
ขึ้นไปเขาบอกมือกำลังมือสั้นเลย
โลแปดโลแปด
พี่นุ้ยขึ้นไปหลังขึ้นอย่างมือสั้นเลย
เพิ่งจะได้ปลา
เปล่าบอกแบะๆเลยเบลอยิงไม่โดน
อ๋อ ตัวใหญ่อะ เน่าเลยไง
โนกอย่างนี้เบลเลอร์เลย
น่าจะห้าบวกอะห้าสองห้าสาม
เนี่ยปลา
ห้องใคร
ห้าสองห้าสาม
หกไหม
มาคลองเดียวกัน
ไม่ถึงอะไม่ถึงหกอะ
ช้างถึก
แต่เนี้ยปลาบางสามเนี่ยเหลืองหลังเขียว
เนี่ยมากับปลานุ่นเดียวข้องหนาเมื่อเช้า
เออของกูขึ้นมาเมื่อวานเมื่อเช้าของผมขึ้นมาเขียวเลยหลังบอกรู้เลย
ห้างห้างกับเมื่อนะห้างมัน
ห้าบวก หุ่นดี
นะ ไอ้นี่หนังข้าวไก่
โอ้โหแล้วโดนนี่
พูดนี่ก็จะไปกัน
อือหือวิ่งที่ห้ากดดิ
ไปชิบหายอืออืมทีแรกกดพอเผินได้ก็บอกว่าสกีเลยเพราะไม่งั้นมันจะไปเข้าพักปอง ห้าสาม ห้าสามจริง ห้าสามไม่หยุด
ไม่หยุดหรอกไม่นิ่งหาสาม
ห้าสามเจ็ดประมาณห้าสามมาแหละเห็นไหมห้าโลสาม
ได้อยู่
อันนี้นี่นี่นี่
ได้อยู่
โอ้โห
บางสามนี่ไง
โอ้ช้างช้างช้างตัวนั้นด้วยจะไปช้างอายเขา
<laughs> โอ้เบาเว้ย ได้อยู่ไว้โลเก้าอ่ะ
หมายขีดก็ไม่ได้
เน่าเน่าอยู่ไม่โดนง่ายๆ
โอ้โหขึ้นอะไรงั้นวะ แรงเลย อ๋อมีของมาส่งเหรอ
ฮะ
มีของมาส่งเหรอ
ไม่รู้ปลาอะไรยิงไปก่อน
กำลังฟิตกำลังฟิต
ใช่ปลาใช่ปะ
ครับป่ะแต่ไม่รู้ปลาอะไรตัวเล็ก ป่านี่ว่ะป่านี่ว่ะ
เฮ้ย
นี่
ไม่เห็น
ถ้ากลับโดนนะเนี่ยอุ้ยน้ำดุ้ง
เฮ้ยใกล้ถึงแล้ว
เอาหมุนที่หมุนที่เดี๋ยวก็แบกไอ้เสืออีก
เออแบบผีเสื้ออีกอ่ะ
อืม เปล่าโดนปากไม่รู้เรื่องหรอก
เปล่าติดปลา ติดปลาแล้วเขาไม่รู้เรื่อง
มันดุบดุบอยู่ อยู่เนี่ย แมปแมปเนี่ย
ดูเดี๋ยวครับ
ครับก็แขกเพิ่งยิงไหมถามแขกเดียวได้ยิงยัง เพื่อจะได้ส่วนส่วนอะไรมาดีๆสักคำหนึ่ง
อืม
น่าจะโดน
เมื่อคืนแค่มาตั้งโจทย์อยู่เมื่อคืนเนี่ย แต่ถ้าเธอรู้ว่ากระทืบมันตี
โอ้ยใครยิงกระดุ้งไปแล้วตัวทีอืม
กระดุกไปแล้วอะ
มันเพี้ยดอกแรกอะ
อืม
แต่ดอกยังไม่มาเลยนะ
ดอกยังไม่มาเลย
เออแต่ปลามันเด้งแล้ว
ดอกยังไม่ถึงหนามอะ
ได้ยินแล้วเสียงเพี้ยหรือปลาเด้งพอดี
ปลาเด้งเลย
ลูกดอกยังไม่มาเลย
เฮ้ยใต้ต้นหนามอะ
ถ้าเล็กลงไปอีกดอกน่าจะทัน
ใต้ต้นหนาม
ก็เขาพาไปไง
มาแล้ว
กะเอ้ยข้างตัวนี่ว่าฉลาบ
คนเดียว
เน็บมาเน็บมาเน็บหนังมา
แล้วแล้วต้องกินด้วยนะเนี่ยตัวนี้
มีมีแต่ใส่ดีก็ว่าได้หรือ
ไปไม่ได้พี่เบนนะวันนั้นนะ
อู่ไงสายนี้อู่
กำลังกินแน่ เน็บหนังใช่ไหม
อุ้ยใหญ่เลยเจ็ดโลหกเจ็ดโล
เฮ้ยใครยิงเขาหัวเลยนะ
เจ็ดโลอืม
ตะโตแกทำลูกดอก
เจ็ดโล
พ่อผมยิงไงครับ